ห้าดูเซต สวัสดีครับเป้ครับ Reaction โอ้โห วงนี้ชอบมานานแล้วนะครับ กับวง TWICE กับเพลงล่าสุด Talk That Talk เฮ้ย จัดกันเลยจาก JYP 1 2 3 go โอ้โห นายอน โอ้โห สวยสุดๆ โอ้โห ขว้างมาปักตุ๊กตา อ๋อ เน้นแบบใช้ CG เยอะ โอ้โห ฉากสวย เน้นเป็น VFX นะครับ CG เยอะเลย ติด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  ฉากนี้ก็เก๋ เฮ้ยเครื่องแบบ walkie talkie แม่งเก๋ดูมัน bling bling <laughs> รีโมทก็แบบติดเพชรนะ วู้จีโฮ ชุดนี้เท่ว่ะ โทนดำ โอ้โห ซานะ <laughs> อย่างงาม <laughs> น่ารักสุดๆ ไอ้ปืนเท่เฟี้ยว ทำสี custom ด้วยสวย ชุดใช้เยอะเหมือนกันนะเปลี่ยนชุดเยอะเหมือนกันไอ้โทนฟ้า ก่อนหน้านี้มีโทนสีแดง โอ้โห มีนา โอ้โห ไอ้ปืนสวยว่าเลย custom สีโคตรสวย โอ้โห ฉากนี้สวย ชุดนี้ก็สวยแดงดำนี่ก็เก๋ คู่สีนี่เก๋ โอ้โห มอไซค์อย่างเฟี้ยว มีถือปืนนะเท่ดิ โอ้โห เฮ้ย ช็อตนี้สวยว่ะ ทะลุแบบเลเซอร์นะ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลย โอ้แสงสวย lighting งาม โอ้โห CG แม่งอลังการ โอ้โห นายอนจะสวยไปไหน เฮ้ย มีน้องแมวด้วย <laughs> มุมกล้องเก๋ดีนะ มีแบบใช้แบบ fish eye นะครับ โอ้ฉากที่สวย ไอ้ฉากจบอลัง CG เยอะมากเลยเน้นมาก ท่าเต้นเก๋ดีนะ <laughs> อี QR code Talk that Talk JYP เปิดไฟก่อนเดี๋ยวเมาส์กัน ช่องเรานะครับทำ reaction คลิป K-pop Girl Group เนี่ยไปหลายคลิปแล้วนะ ก่อนหน้านี้นายอนนะครับ เพลง Pop เนี่ยก็ทำไปแล้วเรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมวางลิงก์นะครับของ playlist ที่ช่องเราเนี่ยได้ทำ reaction K-pop Girl Group เนี่ยทั้งหมดเลยไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้นะครับ เผื่อใครสนใจเนะย้อนกลับไปดูโอเคอ่ะมาเมาส์ถึงเพลงนี้กันหน่อย TWICE Talk That Talk Ambience นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะ ตอนอัดคลิปอยู่นี่ฝนตก <laughs> โอ้ย เมื่อกี้ตอนดูเนี่ย ตอน reaction สดเนี่ย ยังไม่ตกเลย โอ้โห พอจะคุยหน่อยฝนลงนะครับ บางทีมันอาจจะมีเสียงแบบ ambience ฝนตกประกอบเข้ามาในคลิปเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะ <laughs> อาจจะงง เอ๊ะทำไมแบบว่ามีเสียงฝนนะครับ แทรกเข้ามาในคลิปที่บ้านกูก็ฝนไม่ตกดีกว่าตอนดู ตอนนี้นะครับที่ถ่ายอยู่ฝนตก เดี๋ยวเอาให้จบคลิปนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะ สำหรับตัวเพลงนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คือไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เสียดายนะครับ ความเป็นแบบ TWICE นะ เพราะว่า TWICE เนี่ยผมชอบมากนะ และเพลงที่โดนๆ เพลงที่ชอบมากๆเนี่ยมีเยอะแยะหลายเพลงเนี่ยเต็มไปหมดเลย JYP เนี่ยเขาแบบขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ เรื่องแบบเพลง K-pop นะครับที่ฟังแล้วมันแบบส่วนใหญ่จะเป็น upbeat นะ ฟังแล้วแบบสนุกสนุกนะครับของ TWICE เพลงนี้มาแบบชิลๆหน่อยแบบ medium medium เป็นแบบ sound แบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะๆหน่อย แล้วก็ในส่วนของเมโลดี้ของ hook โดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ติดหูเท่าไหร่ แต่อันนี้ผมเพิ่งดูรอบแรกเลยนะเพิ่งฟังนะครับ เป็นครั้งแรกเลยเพิ่งดู MV นี้ครั้งแรกเลย ก็อาจจะต้องแบบใช้เวลามั้ง <laughs> แต่คือบางเพลงเนี่ยมันฟังแบบโป๊ะเดียวเนี่ยมันเข้าเลยนะ TWICE นี่แบบ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ความรู้สึกส่วนตัวผิดหวังนิดๆนะครับกับเพลงนี้ ส่วนเรื่องของ MV โอ้โหแม่งแบบเก๋ไก๋นะ ใช้แบบเน้นไปในด้านของคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับ เน้น CG เน้น Visual Effects เน้น VFX เนี่ยเยอะเลย เยอะสุดๆ เสื้อผ้าหน้าผมนี่ก็แบบเนี้ยบนะครับ ตามมาตรฐาน standard ของ JYP เนี่ยเขาอยู่แล้วชอบที่มีการใช้แบบมอเตอร์ไซค์นะมาเข้าฉากเฟี้ยวดี แล้วก็มีการแบบถืออาวุธนะ เฟี้ยวมีการ custom สีนะครับของปืนสั้น แบบ custom มาแบบสีสันเนี่ยสวยเลย มันทำให้ดูแบบไม่ดุดันจนเกินไปนะเป็นแบบเก๋ๆเป็นแบบให้แบบ girl group ถืออย่างเงี้ยเฟี้ยวเดชุดก็สวยนะ มีโทนแดงดำนะครับที่ชอบแล้วก็มีโทนฟ้าโทนดำ โอ้โหแต่งหน้าได้แบบว่าสวยทุกคน main ผมนี่นายอนนะครับ <laughs> ชอบมากโอ้โห MV นี้แม่งน่ารักสุดๆรองลงมาที่ชอบก็มีซานะนะครับซานะนี่ก็แบบโอ้โห แม่งน่ารักสุดๆกับเพลงนี้โอ้โหคือแบบว่า คะแนนความน่ารักนี่แบบไม่ต้องให้เต็มอยู่แล้ว <laughs> อ่ะพูดถึงคะแนนนะครับมาให้คะแนน MV กันหน่อยคะแนนที่จะให้นะครับต้องขอย้ำทุกคลิปว่าไม่เกี่ยวกับเพลงนะครับไม่ได้ให้คะแนนเพลงไม่เกี่ยวกับท่าเต้นนะครับไม่ได้ให้คะแนน choreography เป็นคะแนนความชอบส่วนตัวของผมที่มีให้กับภาพรวมของมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะครับและผมก็ไม่ได้มาบอกเรื่องคุณภาพนะผมไม่ได้มาบอกนะครับว่าเขาทำ MV นี้ดี หรือเขาทำไม่ดีนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เป็นคะแนนความชอบส่วนบุคคลเฉยๆเต็ม10คะแนนเพลงนี้ Talk That Talk จัดให้เลยที่7คะแนน CG สวยนะครับฉากเฉิกสีสันสดใส vibrant ชอบคู่สีนะครับแดงดำแล้วก็มีความเท่เข้ามาปนๆเนี่ยหน่อยๆมีมอเตอร์ไซค์มีอาวุธมีชุดดำ แต่ว่ามันไปผิดหวังนะครับในเรื่องของตัวเพลงซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับคะแนนนะครับบอกแล้วโอเคท่าเต้นก็น่ารักดีนะ <laughs> เหมือนแบบเป็น LOVE นะครับตรง E นะแม่งทำโคตรยากทำไงไม่รู้ <laughs> Choreography ก็แบบเก๋ไก๋ดีนะโอเคท้ายคลิปนะครับโปรโมทช่องเราบ้างตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากเป็นกำลังให้ช่องเนี่ยสมัครสมาชิกได้เลยลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปและเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Members Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้นซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำแล้วและในอนาคตเนี่ยจะมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และที่พลาดไม่ได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วและก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แวะเวียนมาคุยกันเสมอมาขอบคุณมากมากมากและก็รบกวนนะครับฝากไปกด follow page Facebook เป้บั๊ม ลิงก์อยู่ใน description ขอ งทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลเลยครับ ทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ TWICE Talk that Talk.